ขออนุญาตอยู่นอกเครื่องแบบนะคะ เพราะๆกันนะคะ
คนหมดแก้วที่ไหนหมดแก้ว
เอาล่ะ ใครที่ยังต้องให้ความรักกับตัวเองอยู่นะคะ สู้ต่อไปแล้วก็ช่วยกันโบกมืออีกสักทีนะมา แต่ความรักให้ตัวเอง เตรียมหัวใจดีๆโอ้ เหงา สักเท่าไร ถ้าคนรักนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่มีแค่ใจที่รักตัวเอง ก็พอ ขอบคุณค่ะ รักตัวเองก็พอนะคะก็เสียงจากด้านหลังเป็นเสียงชายหนุ่มเยอะมาก <laughs> วันนี้แอบตกใจแต่ว่ามา Cool Outing หลายครั้งค่ะแล้วก็จะสนุกสนานกันทุกครั้งนะคะวันนี้ก็ประทับใจไปหลายครั้งแล้ว จากครั้งที่เราทำกิจกรรมร่วมกัน โอ้โห เปลี่ยนคนเลยทีเดียว <laughs> จากการที่ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะไม่ว่าจะไป นั่งเรือกันออกไปขอฟ้องได้ไหมอ่ะเรือพัดเขาไม่บอกว่าอันไหนคือหินพับผ้า <laughs> นะคะแต่ว่าทุกคนคงจะได้สนุกกันแล้วก็วันนี้ก็เต็มที่นะจ๊ะใครที่ สนใจทางด้านการดูแลสุขภาพสัตว์ ว่างอยู่ใช่ไหมคะคืนนี้ อย่าพังประตูใครเข้าไปนะคะ <laughs> โอเคค่ะเพลงเมื่อกี้ค่ะรักตัวเองก็พอนะคะของ Patcha เองแล้วก็